สวัสดีเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ก็เป็นพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ สร้างศาลาวัดปทุมวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับ วันนี้เนาะ
ทีมงานช่วย
ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญสร้างศาลาวัดปทุมวันด้วยกันนะครับเนาะ แต่ช่วงนี้ก็บอกบุญสร้างศาลาไปก่อนนะครับเนาะ โบสถ์ก็ยังสร้างอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ช่วงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวสำหรับท่านใดที่อยากร่วมบุญนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะทิ้งเลขบัญชีไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ในช่องความคิดเห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีเลขธูปไปฝากนะครับ แต่ต้องบอกว่าเลขธูปนี่ ถ้าเป็นพระอาจารย์สมรัก <laughs> ท่านจุดนี่แม่นมากนะครับเนาะ ตอนจุดหน้าองค์พระตอนสร้างพระก็แม่ออกนะครับเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเลขธูปกันนะครับเนาะ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวก็ดูการทำพิธีนะครับ จะมีการบวงสรวงนะครับ แล้วก็วางศิลาฤกษ์นะครับ เสาเอกเสาโทนะครับเนาะ ก็ตามที่แอดได้เคยแจ้งไปนะครับเนาะ ระยะเวลาการก่อสร้างก็ประมาณ 20 เดือนนะครับเนาะ แต่ถ้าปัจจัยมีอะไรพร้อมก็อาจจะเร็ว เร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่ร่วมบุญเข้ามานะครับ
กราบบูชา บูชา ยอพร ลูกลำบวงสรวงเจ้าเทวา แห่งศรัทธาบูชาวันทาเจ้า อำนวยเจ้าให้เป็นมงคลเพียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใด ประทานให้ได้คำ ลำบวงสรวง บวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาด้วยนาทนไทย ทรงสลวยสวยดังเดือนเพ็ญ ใครต้องเห็นเป็นมนต์นาใน สว่างสังกาสุราลัย ที่โลกแดนใด นำถ้วยไทยมาบูชา
เฮงเฮงรวยรวยปังปังเจ้าค่ะ
ขณะนี้สาธุชนก็
บ่หยังดอกให้มาตากแดดน้ำกัน
จะไปช่วยกันยกเสาเอกเสาโทนะครับ
นี่ได้บ่เปรียบกันนะหลวงพ่อ
ก็
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวหลวงพ่อรอสักครู่จะได้ให้สัญญาณ เจริญชัยมงคลคาถา อ้าวใครมีปัจจัยก็ โยนลงไปในหลุมศิลาในหลุม ยกเสาเอกเสาโท
นิมนต์พระสงฆ์ชัยยันโตนะครับผม เดินฝั่งนี้โยมเดินค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินโยมเด้อค่อยๆ ไม้ไผ่โยมดันไว้เด้อโยมดันไว้ไม้ไผ่พอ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  โอเคโอเค โอเคดันไว้ก่อนไม้ยังดันกับพื้นไปเลยไม้ไผ่วางลงกับพื้นเลย
วันนี้ก็มีเลขธูปมาฝากนะครับ สวยงามนะครับ เลขสวยครับเพื่อน FC เนาะ ครับเพื่อน FC นะครับวันนี้ก็เสร็จพิธีนะครับ แม่ส่วนเลขธูปแอดคิดว่า มันน่าไปรัฐบาลมากเลยนะครับเนาะ เพราะว่าจุดทีไรก็ออกทุกทีนะครับเนาะ ส่วนนี้นะครับมีเหตุการณ์นะครับเพื่อน FC นะ เผื่อท่านใดอยากจะไปเที่ยวรายวันนะครับไปเที่ยวเวียงจันทร์นะครับ ขณะทำพิธีปรากฏว่า เกิดรถไหลเนาะ รถคันนี้ไหลนะครับเพื่อน FC ก็คิดว่า ท่านใดอยากไปเที่ยวเวียงจันทร์วันนี้ก็ต้องติดไว้หน่อยนะครับเนาะ แล้วครับวันนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ